สวัสดีค่ะขวัญใจ Style วันนี้จะพาทุกท่านมาชิมร้านโบนัสนะคะ เป็นสาขาแรกของโบนัสเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง เป็นสาขาของ MK ด้วยจ้าอร่อยไหมนะ เดี๋ยวไปดูไปดูว่ามีราคาเท่าไหร่บ้าง มีอะไรขายบ้างวะ โบนัสสุกี้ราคา สองร้อยสิบเก้า บาทที่นี่สาขาสระบุรีนะคะเป็นสาขาแรกเลย มีมากกว่า หกสิบ เมนูเข้าไปกินกัน หมูใหญ่มากเลยอ่ะ ดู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  มาดูหมู โอ้โห หมูออสเตรเลีย เนื้อออสเตรเลีย เดี๋ยวดูดูเนื้อออสเตรเลีย นี่ถาดใหญ่นะคะ โอ้โห ไอ้เนื้อหนังมันติดมันติดมันติด
หมูมะนาวเนื้อมะนาวด้วยนะคะ
มีหมูมะนาวเนื้อมะนาวด้วย มี โอ้โห เขาจะเน้นผักไปถึงไหน ชีสชีสชีสอาหารว่างเยอะมาก ผักบุ้งจ้อหนังไก่ อืมและที่สำคัญนะคะ หมูมะนาว กับเนื้อมะนาวอร่อยมาก น้ำเก๊กฮวย น้ำองุ่นเคียวโฮชาไทย โอ้ แถมมีบาร์น้ำ นี่ชามะลิชาจีนที่จะมีชาบุกไข่มุกแล้วก็ฟรุตตี้ด้วยนะคะ โอ้